ผู้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีบุญอย่างยิ่ง แต่ผู้ปฏิบัติพระพุทธศาสนาคือปฏิบัติให้จริงตามที่สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเป็นผู้มีบุญสูงสุด พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ประเสริฐสุดไม่มีที่เปรียบได้ เพราะพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่จะพาไปให้รู้จักพลังพิเศษคือความที่สามารถทำลายความทุกข์ได้ตั้งแต่ทุกข์น้อยจนถึงทุกข์ทั้งปวง จนถึงผู้ไกลทุกข์สิ้นเชิง ไม่มีเวลากลับมาให้เป็นทุกข์อีกเลย ผู้มีพลังพิเศษพาหนีทุกข์ได้พาดับทุกข์ได้พาพ้นทุกข์ได้คือผู้มีความคิดพิเศษ และความคิดพิเศษนี้เกิดได้จากความรู้จักปฏิบัติพระพุทธศาสนาเท่านั้น พลังแห่งความคิดพิเศษหรือความคิดพิเศษนั่นเอง ที่เป็นผู้ช่วยยิ่งใหญ่พร้อมที่จะช่วยทุกคนที่รู้ค่าของความพิเศษที่ยอมรับยอมเชื่อว่าความพิเศษนั้นมีอำนาจยิ่งใหญ่จริงอาจพาให้พ้นทุกข์ได้จริงทั้งทุกข์น้อยทุกข์ใหญ่จนถึงทุกข์สิ้นเชิง จะทุกข์หรือไม่ทุกข์อยู่ที่ความคิดของตนเองนี้เป็นสัจจะคือเป็นความจริงแท้ไม่ว่าผู้ใดจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามก็เป็นความจริงผู้ใดจะทุกข์หรือไม่ทุกข์อยู่ที่ความคิดของผู้นั้น ไม่มีผู้ใดที่ไม่ปรารถนาความไม่ทุกข์ทุกคนล้วนปรารถนาความไม่มีทุกข์แต่ไม่ทุกคนที่ยอมรับความจริงว่าการที่หนีความทุกข์ไม่พ้นนั้นเป็นเพราะคิดไม่เป็น ถ้าคิดให้เป็นจะไม่มีความทุกข์ใดใกล้กลายได้เลย เพราะความคิดนั่นแหละคือกำลังสำคัญที่สามารถทำไม่ให้ทุกข์เกิดได้ความคิดไม่เป็นหรือความคิดไม่ถูกของตนเองเท่านั้นที่ทำให้ความทุกข์กลุ้มรุมใจตน ไม่มีการกระทำหรือคำพูดของผู้ใดจะทำให้ความทุกข์กลุ้มรุมใจใครถ้าใครนั้นเป็นผู้รู้จักคิดให้เป็นรู้จักคิดให้ถูกความคิดจึงสำคัญนัก ความคิดจึงมีพลังนักมีอิทธิพลนักต่อชีวิตจิตใจผู้คนทั้งปวงไม่เลือกชาติชั้นวรรณะไม่เลือกสูงต่ำร่ำรวยหรือยากดีมีจนเพียงใดก็ตาม ผู้ปรารถนาความเบิกบานสำราญใจไม่เศร้าหมองร้อนรนด้วยความทุกข์พึงเห็นความสำคัญของความคิดให้มากเห็นให้จริงใจว่าความคิดของใครก็ตามที่ถูกต้องเป็นธรรมจะนำไปสู่ความเบิกบานสบายใจแน่นอนสมดังที่ปรารถนาอยู่ทุกเวลานาที คนพูดไม่จริงย่อมเข้าถึงนรก ที่จริงโทษที่ได้รับในนรกน่าจะเป็นโทษที่เกิดจากการทำบาปที่หนักหนารุนแรงไม่ควรเป็นโทษที่เกิดจากเพียงการพูดไม่จริงน่าจะมีหลายคนคิดเช่นนี้ แต่ถ้าคิดให้ดีคิดให้ลึกคิดให้รอบก็จะได้ความเข้าใจที่ชัดเจนว่าการพูดไม่จริงมีโทษหนักหนาเพียงใดก็ได้ถึงตกนรกก็ได้ พระพุทธศาสนสุภาษิตที่กล่าวว่าคนพูดไม่จริงย่อมเข้าถึงนรกเป็นไปได้แน่นอน อยู่ที่ว่าความไม่จริงที่เกิดจากผู้พูดจะหนักหนาอันควรแก่การเกิดผลเป็นโทษถึงนรกหรือไม่ ผลย่อมเป็นไปตามเหตุทุกกรณีไม่มีที่เหตุดีจะให้ผลไม่ดีและไม่มีเหตุไม่ดีที่จะให้ผลดี การพูดก็เช่นกัน การพูดเป็นเหตุดีก็ให้ผลดีผู้พูดจริงย่อมเข้าถึงสวรรค์ได้ ผู้พูดไม่จริงย่อมเข้าถึงนรกได้ตามพระพุทธศาสนสุภาษิตที่อัญเชิญมานั่นเอง ท่านผู้พูดธรรมะอย่างถูกต้องก็น่าจะเป็นที่เข้าใจกันเชื่อมั่นกันว่าท่านย่อมเป็นผู้เข้าถึงสวรรค์และพาผู้ได้ยินได้ฟังด้วยความสนใจให้เข้าถึงสวรรค์ได้หรือแม้เข้าถึงเมืองพระนิพพานก็ย่อมได้ สำคัญที่ธรรมะที่ท่านนำมาพูดให้ได้ยินได้ฟังกันเป็นความถูกต้องตามที่สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงไว้เป็นพระพุทธศาสนาเพียงใด และผู้ได้ยินได้ฟังปฏิบัติตามเพียงใดหรือไม่ ทั้งผู้พูดและผู้ฟังธรรมะมีความตรงกันอย่างหนึ่งคือธรรมะที่ได้พูดหรือได้ฟังนั้นผู้พูดก็ตามผู้ฟังก็ตามต้องเข้าใจถูกต้องและต้องปฏิบัติให้ถูกให้จริงจึงจะเกิดผลคือเข้าถึงสวรรค์ก็ได้เข้าถึงเมืองพระนิพพานก็ได้การพูดสำคัญจริงๆเมื่อนึกถึงที่กล่าวมาถ้าเป็นการพูดจริงเป็นธรรมะจริงแม้ผู้พูดจะยังไม่ถึงกับปฏิบัติได้จริงตามคำที่นำไปพูดแต่ถ้าพูดได้ตรงตามความจริงจะเป็นเพียงท่องจำมาก็ย่อมยังประโยชน์ให้เกิดได้ไม่มากก็น้อย ผู้พูดจึงเป็นผู้มีบุญกุศลในระดับความตั้งใจที่เป็นบุญเป็นกุศลที่มุ่งเผยแผ่พระพุทธธรรม มุ่งให้ผู้ได้ยินได้ฟังได้มีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธธรรมที่นำออกพูดให้ใครๆทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้รับรู้ด้วย การพูดธรรมะสอนธรรมะในพระพุทธศาสนามีคุณได้ก็มีโทษได้ เช่นเดียวกับการพูดเรื่องทั้งหลายที่มีได้ทั้งคุณมีได้ทั้งโทษ คำพูดหรือวาจาของเราผู้เป็นมนุษย์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งควรที่จะให้ความสำคัญแก่วาจาของตนและวาจาของผู้อื่นทั้งหลายด้วย คืออย่าสักแต่ว่าฟังแล้วก็เชื่อ หรือฟังแล้วก็ไม่เชื่อ หรือสักแต่ว่าอยากพูดอะไรแล้วก็พูดออกไป จะเกิดผลดีผลร้ายแก่ผู้ใดอย่างไร ไม่คำนึงถึง พูดจริงก็เหมือนพูดไม่จริง คือที่อาจเข้าถึงนรกได้ การพูดมีโทษหนักหนาเพียงไรก็ได้ มีคุณหนักหนาเพียงไรก็ได้ เหตุก็เพราะการพูดสามารถเป็นมือนำคุณหรือโทษไปสู่ผู้ใดผู้หนึ่งได้ ไปสู่หมู่คณะใหญ่โตเพียงไรก็ได้ พระพุทธภาษิตสำคัญยิ่งองค์หนึ่งมีว่า ริษยาพาโลกให้ชิบหาย ริษยาจะไม่สามารถพาโลกให้ชิบหายได้เลย แม้ไม่มีมือคือคำพูด คือวาจาเข้าไปช่วย ความริษยาที่ไม่มีมือคือวาจา คือการแสดงออก ย่อมไม่อาจทำลายโลกได้ ไม่อาจทำลายให้ฉิบหายได้ อย่างมากอาจทำตนให้เร่าร้อนในจิตใจ ไร้ความสงบสุขได้เท่านั้น นับว่ายังดี โทษของความริษยายังไม่รุนแรงเต็มที่ คือยังไม่อาจทำให้โลกฉิบหายได้นั่นเอง แต่ยากนักที่จะไม่ให้ความริษยาที่เกิดแล้ว ไม่มีมือส่งออกไปทำความฉิบหายให้แก่โลก ยากนักจริงๆ จะมีหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจว่า ความริษยาเกิดในใจผู้ใดแล้ว จะมีขอบเขตอยู่ภายในจิตใจผู้นั้นเท่านั้น จะไม่มีมือนำความริษยาที่เกิดแล้ว ให้ออกพ้นจากใจไปทำความฉิบหายให้เกิดขึ้น มากน้อยหนักเบา ตามกำลังของความริษยาในใจ